สามากใกล้แล้วค่ะครับวันนี้ก็มาวงสวงนะครับที่อด3ใกล้แล้วครับอีกไม่ถึงเดือนนะฮะทุกคนก็จะได้ดูกันแล้วผมเองก็ตื่นเต้น <c oughs> เห็นเชลเลอร์ล่าสุดไปก็รู้สึกว่าแบบ บบอยากอยากเห็นอยากเห็นมันจริงๆเลยะครับภาคนี้จะสยองขวัญขนาดไหนคือภาคนี้ครับผมรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างที่จะด้วยการทํางานครับมันหนักขึ้นมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่อง่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าโอเคมันมันดีที่นักในในฐานะนักแสดงเองเนี่ยรู้สึกว่าว่ามันยากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องราวของตัวละครหรือว่าเรื่องการเดินทางการประจนภัยของของการไปตามหายี่อะไรเงี้ยครับเลยแม้กระทั่งบทบาทของน้องยี่เองในเรื่องนี้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแลบบทหนักมากอ่ารเงี้ยเราสึกว,ว่าไอ้อพวกซีเควนต์ตรงนี้มันทําให้หนักมันมันเกิดความน่าสนใจแล้วก็มีความสนุกตื่นเต้นจดู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วกเ็เป็นความตั้งใจจริงๆที่หลังจากเราทําที่อดภาค2ไปเนี่ยภาค3เนี่ยหากพี่ต้อม ป้บเองก็ตั้งใจว่าอยากให้มันมีความน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมนะความหล่อหนักกว่าเดิมให้คนรู้สึกว่าแบบ ติดตาติดใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นใช่ไหมวัมนนี้ทุกอย่างใส่หมดทั้งผีทั้งบูทั้งอะไรเต็มทุกอย่างใส่สุดทุกอย่างในภาคนี้ภาคนี้ถือว่าก็ใส่สุดครับเพราะว่าทั้งโปรดักชั่นเลยนะครับแล้วก็ทีมนักแสดงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยค่อนข้างหนักมากบอกว่าโหภาคนี้ค่อนข้างค่อนข้างเดือดเดือดคิดว่าภาคสองเดือดแล้วนะแต่มันคนละมุมมองเราะภาคสองมันเดือดในในความเป็นเป็นเป็นแอคชั่นที่ส่วนใหญ่แต่ว่าภาคสามเนี่ยมันเดือดมันเดือด ที่นี้มันจะเกือยในเรื่องความหลอนและความน่ากลัวด,ด้วยแนหนอนถ้าสยองคบบนี้คนไปดูต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงอ่ะียักษ์ผมว่าหลายๆอย่างคนดูอาจจะอาจจะยังคาดเดาไม่ได้นะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ได้มีส่วนมาจากนิยายใช่ไหมครับไม่ได้มีส่วนรูปเล่มอะไรอย่างี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเ,เรื่องราวเนี่ยเราเราเรา,เราปูขึ้นมาเองนะครับก่อ่ตอ,ต,อต่อเนื่องจากภาคสองอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบน่าจะชอบภาคนี้ครับแล้วเราก็หวังว่าคนดูจะรู้สึกว่าว่าการได้ดูภาคสามเนี่ย<ต>อคอมพิวต์คำถามแล้วก็คอมพิวตในความรู้สึกของคนดูด้วยเช่นกันอ่าเห็นภาคนี้ไม่ใช่แค่ในป่ามีลงในลงน้ําด้วยในน้นําอีกภาคนี้ทุกอย่างเลยครับถ้าป่าม่น้ําแควใต้น้ํา ในโรงเรียนบ้างถ่ายในสตูดิโอด้วยอะไรเงี้ยที่คือคือทุกที่รับงบเยอะครับงบเยอะพอพัก์สามมาแล้วไงครับเหมือนกับโอเคทางทีมทางผู้มีอุปการะเขาก็เขาก็เปิดโอกาสให้ทางโปรดักชั่นได้ได้ได้เพิ่มเติมความสนุกความตื่นเต้นเข้าไปในในพาร์ทของการถ่ายทำอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยจะจะมีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจคนดูค่อนข้างเยอะส่วนมากค่ะรวมถึงซกแคก็เราด้วยก็จะตื่นตาตื่นใจคนดูเหมือนกันก็ยังไม่ทิ้งครับแต่พี่คนเขียนบทก็ยังอยากให้ขอบเสื้ออยู่ดีเอแต่ว่ามันมีเหตุผลของมันครับคือจริงๆแล้วจะบอกว่าทำไมพี่ชุดดำถึงได้จองล้างจองขานครอบครัวตัวยอมมากๆนะครับด้วยภาคสามเนี่ยจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ใน อยู่ในครอบครัวตัวอยอเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญมากๆสำหรับผีชุดดำนะนะครับทุกคนมี มีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนถ้าสมมติว่ามีปัจจัยแล้วกันมีปัจจัยที่เหมาะที่จะที่จะทําให้ผีชุดดำเนี่ยกลับมาหรือผีชุดดำเนี่ยฟื้นขึ้นมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในในภาคสามเนี่ยจะบอกว่าคนดูจะได้เดินทางในการเรียนรู้รู้จักผีชุดดำมากขึ้นเพราะว่าเราจะมีการย้อนกลับไปถึงถึงจุดเริ่มต้นของผีชุดดำแบบจริงๆจะรู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรใช่เออเราคิดบอกว่าเขาเข,าเขียนบทเพื่อให้ถอดเสื้อเป็นยังไง นะบอกบอกได้ประมาณนี้ไปมากไม่ได้อะไรเงี้ยต,ตัวยักษ์เองเนี่ยก็ก็ถือว่า หรือว่าคือมันมีเหตุผลให้ให้ต้องต้องต้องถอดเสื้อโดนขึงขึงมือขึงเท้าเอาไว้อะไรเงี้ยครับพักพ่กที่ถอดก็ผมว่าอยากให้เป็นกําไรคนดูอะไรแบบนี้จะเห็นแ,บบแป๊บนะแบบไม่ได้เห็นแบบอะไรมากไม่ได้โชว์แบบเป็นเป็นซีนแบบโชว์กล้ามหรืออะไรเงี้ยเอ,อ่ออาจารย์นคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นซิกแพค 3D นะคะนะฮะคนี้ตั้งใจให้แบบพี่ยักษ์มีความตัวใหญ่ขึ้นไซส์ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นใส่เราต้องไปซิ่มตรงไหนบ้างอะกล้ามไซส์ซิกแพ ใช่ครับไซส์ชึกแตกไซส์ตัวมันมันใหญ่ขึ้นเพราะว่าอยู่ดีกินดีด้วยนะฮะทำงานที่ไล่อะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลี้ยงดูกับน้องใช้ชีวิตยางมีความสุขหลังจากเหตุการภาค2จบลงไปใช่ไหมก็จได้เห็นพัฒนาการตัวละครหลายๆคน้องคิดยังไงบ้าง้องคิดยังไงบ้าง กินเยอะๆครับค,คือคือภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยผมบแบบโอเคมันค,นคน่อนข้างจะแบบตัวประมาณนึงอะไรใช่ไหมฮะรักษาเนี่ยต้องขูดตัวเองให้ทานได้งเยอะขึ้นเข้าฟิตเนสย,ยกน้ำหนักให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้น่าตะเคยบาดเจ็บมานะคะเวลาเล่นซีนแบบแอคชั่นอย่างังีองเซฟตัวเองมากมยขนาดไหนาว่าจริงๆ,ๆ ก็ต้องต้องมีสติตลอดเวลาครับแต่ว่าคือบางอย่างเนี่ยถ้าคติว่าในฉากมันเกิดอะไรที่มันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยที่มันไม่ได้โอ้โหแบบเป็นอันตรายมากๆหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็จะ carry on ซีนนั้นต่อไปนะครับแต่ว่าถ้ารู้ว่าเราบาดเจ็บมากๆหรือที่มันเป็นอันตรายเกิดขึ้นกับเราเองหรือกับเกิดขึ้นกับคนที่เล่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบรู้ว่า ลิมิตอยู่ตรงไหน,นอะไรเงี้ยมือที่เคยเจ็บตอนนั้นมั้งมือที่เคยเจ็บตอนนี้ก็ยังระหวังอยู่แต่ว่าถามว่ามันไม่ค่อยได้มีผลเท่าไหร่ ในลักษณะของการต่อยอะไรที่มันแข็งๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ซึ่งในในการถ่ายทําเราก็คงต่อยนักแสดงด้วยกันจริงๆไม่ได้อะไรอย่างยใช่มันก็จะมีมุมกล้องมีเทคนิคการถ่ายทําที่มันทําให้เซฟทั้งคู่ด้วยแอบเสียวไงไม่เสียวครับเลือดบ้ามันค่อนข้างเยอะครับเราก็อยากแบบเต็มที่อะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้รู้สึกว่ามันมันมาเป็นข้อจํากัดในในการแสดงมิเบลอ์ไหมอ่ะใส่ไปสุดใส่ไปเต็มแรงแล้วลืมว่าเอง ไม่มีครับยังไงก็ต้องเอาชีวิตรอดเพื่อที่ทีมงานจะได้ถ่ายวันต่อไปให้ได้มันเกินไปก็ไม่ไหวครับเดือวร้อนคนอื่น <Okay. S 2> อ,อนได้ทำถึงคลิปเลยค่ะเมื่คืนอันนี้คือเป็นวิธีการออกกำลังกายอย่างหนึ่งหรือเปล่าในการเพิ่มเปล่าก็เห็นแบบในโซเชียลแบบมีคู่รักแบบทำอะไรกันอย่างเงี้ยคือจริงๆอะดูไว้หลายคลิปแล้วแหละตั้งใจว่าจะทำทำ ทำแบบนี้มานานแล้ว,ลวก็พอดีว่าโอเคเมื่อวานเสร็จงานเร็วแล้วก็ว่างๆกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบทําอะไรสุส่ยๆกันอะไรเงี้ยครับพนก็มีคนแซวว่าคนมีคู่เขาออกกําลังกายกันแบบนี้หรออะไรแบบนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่การออกกำลังกายหรอกครับมันคือมันคือ มันคือแค่ทำอะไรแบบน่ารักน่ารักด้วยกันที่เฉยๆแล้วน้องต้องย่าหนักไหมคะทุกคนไม่หนักเลยอ่ะไม่หนักแต่ว่ามันเป็นท่าที่ท่าที่คือคนอยู่ข้างล่างก็ต้องแบบต้องเก่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปกติยกบ่อยเห็นคนอื่นทำมันดูง่ายมากเลยแต่พอทำเองรู้สึกว่าผมใช้ได้เลยซ้อมหลายรอบไหมครับเอออยกกับยกสอรอบแบบสบายโอ้โหเ็นตอนยุบตอนหลายรอบเลยยุไม่ได้ไม เราเราพยายาว่างไงปัญหะแบบว่าพอเขาสวดพอเราชวนเขาอะไราเงี้ยมาเล่นกันก็ตื่นเต้นนะครับรีบแบบรีบเตรียมตัวกันเลยรีบแบบตั้งกล้องแบบดูเรฟเลนซ์อะไรเงี้ยแล้วเล่นแข็งแรงเนาะสนุกดีครับปกติปกติเล่นกันแบบนี้บ่อยไหมเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวยกเดี๋ยวแบกบเดี๋ยวจูบอะไรแบบนี้ก็ก็ปล่อยนะครับปล่อยบ่อยยิ่งยิ่งท้าแบบ ไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปแบบบรรยากาศที่มันแบบดีๆสวยๆงามๆอะไรเงี้ยเราเราก็เราก็กระโดดโลเต้นกันตลอดบากถึงคนที่อยากจะเ o v e r บางในไมคะคู่หลักใส่คู่เ่นเขาอยากทำตามนะข้อเข่าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่อยากทำตามแฟระวังเจ็บหลังก็พอแล้วครับพอมาบอแฟนตกเพิ่งแซวเยอะนะคะหมากคิมและกะแตฮะจริงจริงไอพวกคลิปแบเนี้ยเราเราเห็นกันด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่า จะทำใครอยากทำอะไรใครอยากทำ่าไหนอะไรมันเป็นวิธีแบบทำให้คู่เราแบบเติมกระซ่าบีบมากขึ้นใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมยามว่างอีกหนึ่งอย่างแล้วกันครับทุที่ที่ทำด้วยกันแล้วเราก็อยากจะแชร์ให้กับคนอื่นเองเียก็เป็นการสวีดบนหลังนี่ไหมล่ะสวีดเรียกว่าเป็นเป็นที่นอนของของ เอาเปไปที่นอนเลยยาย่าก็ก็คือสระล่างให้เป็นที่นอนยาย่าเลยโอ้โตายแล้วแม่แกบอกว่าโอยตายแล้วไม่ได้ครับนี่มีแม่ก็ดีครับแ่ับีเลยดนเดีสยายาแล้วเนี่มีคนดีสายยายาแล้วตนีมีที่นอนแบบน่าเด็เ้ยใครๆก็เป็นได้ครับคุณผู้ชย ฝากถึงคนโสดหรือใครคนอิจฉาตาร้อนค่ะเอ่อแนะนำให้ฝึกสะโพดน่ะครับโอ้โหสะโพดโอ้โหแล้วที๋ยวคุณจะแบกชุดฟองคุณได้เองอันนี้เขาทำแล้วเด็ดเลยสัมภาษรหมักทิมมาเรื่องแบบพี่น้องคุณจะกับเขาแซวว่าอยากมีน้องพร้อมน่าเด็ดนาย่าแต่ว่าจริงๆก็เป็นความเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แบบถ้าเรามีลูกอยู่ในเวลาที่มันใกล้เคียงกันนะผมว่า มันเป็นที่ปรึกษากันได้ไม่ว่าโอเคเราจะเป็นเพศชายหรือว่าเราจะเป็นเพศหญิงนะที่ที่มันก็คงมีเรื่องราวที่ที่ผู้หญิงจะต้องแบกรับผู้ชายจจะต้องคอยดูแลอะไรเงี้ยครับ ว่าถ้าถ้าถ้ามีลูกใกล้เคียงกันอะ่ะก็เป็นเรื่องที่ดีมีนัดก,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 กันไหมครับมีนัดกันไหมยังไม่มียังยังไม่ได้แบบนัดกนันเป็นจริงเป็นจังแต่ก็มีคุยบ้างว่าเออแบบน่าจะปีหน้าน่าจะยู้ยนอย่างนู้นอย่างงี้อะไรประมาณนี้แต่ก็ด้วยความที่ว่าต่างคนก็งานก็เยอะกันด้วยอะไรเงี้ยทั้มมงมากทั้งคิมทั้งปุย่าอะไรเงี้ยคือการแ่ที่จะมีน้องจริงเนี่ยมันมันก็เป็นรายละเอียดที่แบบสำคัญมากๆใช่ไหมเต้องคุยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ เราเองก็อยากจะปรึกษาคุณหมอด้วยอะไรเงี้ยที่ให้ให้มันแบบให้มันแบบดีจริงๆให้มันแบบเออ,อ,อปลอดภัยจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึแบบซีเรียสใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมีพร้อมกันล็อกล็อกคิวล็อกเฝ้าเลยคือไม่ถึงขนาดแบบจิ้มวนันล็อกอะไรผมว่าผม <c oughs> ว่าถ้ามีไล่ไล่กันมันก็คงเป็นเป็นอะไรที่ดีครับว่าอย่างเราเห็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยเหมือนผ่ากระจ่างเงี้ยเวลาเขามีแบบเขาเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออแบบ เป็นก็เป็นเคสสตี u ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยเนี่ารักแล้วก็แบ่งเวลาให้ลูกแล้วก็แบ่งเวลาให้กับตัวเองกันด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเนี่ยถ้าถือว่าเราเราเรา,เราเราได้มีโอกาสที่จะมีน้องในเวลาที่มันใกล้กันนะว่าถ้าเราไปไหนมาไหนที่มันหรือว่าทํากิจกรรมอะไรด้วยกันมันก็คงเป็นเป็นอะไรที่มันมันดีเพราะจริงเคยคุยกับหมอหรือยังครับเรื่องนี้ยังครับยังครับยังยังไม่ได้คุยเลยว่า เเด็เรียกว่าปีหน้าออกสตาร์ทปีหน้าเอางานแต่ง <c oughs> จริงเรื่องเรื่องลูกครับมันก็แบบเราก็แบบคุยกันอยากจะมีกี่คนอยากจะมีเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ยมันก็คุยเป็นเป็นไอเดียอะไรเงี้ยแต่ถามแบบว,ว่าจะต้องแบบฟันธงเหยียบเท้าไว้เลยว่าจะต้องแบบมีหรือว่าอะไรเงี้ยว่าปกติยาไม่ไม,ไม่ไม่ใช่แสดงว่าคุยถึงขั้นกี่คนแล้วหรอครับ ก็ว้าฝันไว้สนุกสนุกอะไรเงี้ยครับกี่คนดิครับตอนแรกก็บอกคนเดียวครับสักพักก็มา2คนบางทีก็3คนเราอยู่ๆก็คนเดียวอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปมาก็ต้องอยู่ใดหนึ่งสองสามนี่แหละใช่ผมก็ไม่ใช่คนแบกท้องพี่อันนี้เรื่องอันก็เรื่องการแต่งเตรียมหมดทุกอย่างครบถูกไหมก็การแต่งก็จริงๆอยู่ในยังอยู่ในขั้นตอนในหลายอย่างด้วยครับเพราะว่า โอเคเรามีสามงานใช่ไหมครับใช่แล้วเราก็ค่อยๆทยอยตเติมเต็มช่องว่างในสิ่งที่เราขาดไปอยู่อะไรเนี่ยครับ<ม>เรื่องดีเทลงานเรื่องอะไรเงี้ย<ม>คือพอเรายโยนให้วีดิ้งแพนเนอร์ทั้งหมดเนี่ยเราก็สบายใจในส่วนนึง<ม>แล้วแล้วเดี๋ยวพวกเดตไลน์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะมาสกิดเราเองว่าเออถึงเวลาแล้วนะต้อง<ม>เลือกการ์ดนะต้องอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้แล้วพร้อมที่จะท้างานแรกพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมยางครับยางยังมี ดีเทลอีกเยอะเลยฮะอโอเคนะคะขอบคุณนะคะ